เอ้ย ครับ ไอ้บอล บอล
บอลอยู่ไหน อยู่ไหน
ดูข้างนอกดิ
นี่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 บอกนี่บอกนี่บอก
ไม่ใช่ นี่ปืน หลานชาย
บอลเหรอ
บอลได้ครับ
บอลนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ออกมาออกมา
อะไรอ่ะ
ออกมา ออกมาออกมา นั่งลงนั่งลง
ไม่หนีไม่หนีไม่หนีครับไม่หนี
เออเออเออนั่งลง
ไม่หนีอะไร
ผมไม่หนี
นั่ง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 
นั่ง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  โอ้
เดี๋ยวผมขอเยี่ยวก่อนได้ไหมพี่ผมปวดเยี่ยว
ตั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เยอะให้เยอะเดี๋ยวให้เยอะเดี๋ยวให้เยอะ
เออเออเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ไม่มีพี่
อะไร
แน่พี่
อันนี้นะเป็นหมายจับ
ครับ
ศาลจังหวัดราชบุรีนะ
ครับ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หกหก นะ ข้อหานะ
ครับ
พยายามกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปี ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตนเอง เข้าใจข้อหากับสิทธิ์ที่พี่แจ้งแล้วนะ
ครับ
อ่า
มีโอกาสคุยกับผู้การแค่ครั้งเดียวนะ
อยู่บ้านอยู่ อยู่บ้านผมก็โดนเงี้ยพี่
ไม่เข้าใจ
คือ โดนถูกกระทำ ตอนอายุสิบสองเงี้ย ทีเราไปเล่นน้ำตกหรือไปกับเพื่อนหรืออยู่บ้าน ไปเล่นน้ำด้วยกันเขา คอผมเอา เอา
ตอนบอลอายุสิบสอง
ครับ ช่วงวันหยุดโรงเรียนหยุดเสาร์อาทิตย์เงี้ย
อืม
เขาขอผมเอาแล้วเวลาเอาไปแบบ ผมเจ็บผมก็วิ่งไปบอกแม่
อืมคนที่ทำกับเราเนี่ยอายุเท่าไหร่
รุ่นเดียวกันครับ
รุ่นเดียวกัน
ครับ
ดำเนินคดีหรือเปล่า
ก็ตอนนั้นแม่เขาไปแจ้งความตอนนั้นผมตอนอายุสิบสองผมไม่ได้รับรู้อะไรเลย
อืม
เขาก็ไปแจ้งคือเป็นบ้านใกล้กันนี่แหละเขาก็ไปว่าไปด่า
เรารู้สึกยังไงเมื่อโดนเอาทาง ประตูหลัง
เจ็บครับ
รู้สึกยังไงตอนนี้ยังรู้สึกอยู่ไหม
คือมันฟังมาตลอดเลยพี่แล้วทุกวันเนี่ยมันก็เนี่ยติดมาตลอดเลยเป็น
ฝันร้ายใช่ไหม
ครับฤทธิ์ดวงทวารมาตลอดเลย
อ่าแล้วเมื่อเราฝันร้ายแล้วทำไมเราไปทำกับเหยื่อคนอื่นแบบนี้ รู้ว่าเราไม่ชอบเป็นฝันร้ายแล้วไปทำกับเด็กคนอื่นแบบนี้ทำไม
คือช่วงนั้นผมไอ้นี่ไงคือเลิกกับแฟนด้วยอะไรด้วยเงี้ยแล้วผมขาดความอบอุ่นทางบ้าน คือเวลามีปัญหาอะไรก็
เข้าใจ รู้ว่าเรา เหงาเปลี่ยวแต่ทำไมต้องทำกับเด็กทางประตูหลังเหมือนที่เราโดนทำล่ะ
ครับ ผมโดนมาเงี้ยแล้วผมทำอะไรไม่ได้เงี้ยเราก็ ลองทำคนอื่นบ้างแต่เวลาเราทำไปแล้ว เราคิดทีหลังปุ๊บมันไม่ใช่เลย
เราแก้แค้นผิดคนนะ
ครับ แต่เนี้ยเราคิดไปคิดมา
แล้วทำไมต้องเป็นเด็ก อายุสิบสามอายุสิบขวบสิบเอ็ดทำไมต้องเป็นเด็ก
คือเมื่อก่อนผมเป็นแบบยังไงเป็นคนรักเด็กอ่ะคือเราอยากมีลูกผู้หญิงอะไรเงี้ย
ถ้าเรามีลูกผู้หญิงแล้วโดน คนร้ายเนี่ยล่วงละเมิดประตูหลังเนี่ยเราจะรู้สึกยังไง
เสียใจครับ
เสียใจยังไง
เจ็บแขนครับ
อืม เราก็เคยติดคุกในข้อหานี้มาทำไมไม่เลิกอ่ะ
ก็คือที่ผมเลิกเลิก ไปแล้วรอบหนึ่งแล้วทีเนี้ย
นั่นแหละเขาเรียกไม่เลิก
ครับ คือผมรับปากผู้การได้ไหมครับ
ว่า
ผมรู้ผมทำผมยอมรับผิด
อืม
แต่ผมอยากให้ผู้การให้โอกาส สักรอบหนึ่งถ้าผมพลาดไปอยู่ข้างในแล้วใช้ชีวิตอยู่ข้างใน ผมขอรับปากถ้าออกมารอบนี้ ผมจะไม่ทำนั้นอีก
ผมจะให้โอกาสบอล
ครับ
ถ้าบอลพูดความจริง ผมไม่เชื่อหรอกว่ามีแค่ เด็กสิบเอ็ดขวบข้างบ้านนะ ผมไม่เชื่อ ถ้าสำนึกก็ต้องเล่าความจริงมา ทุกคนพร้อมให้โอกาสเรามาเนี่ยเนี่ยมีใครทำร้ายร่างกาย
ไม่มีครับ
มีไหม
ไม่มีครับ
เออ ผู้การพูดกับเรา
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
แต่สิ่งที่เรามันทำมันไม่ดีนะ
ครับผมรู้ว่าสิ่งที่ผมทำมันไม่ดี ผมผมนั้น ก็อยากให้ผู้การให้โอกาสผมสักครั้งหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ต้องมาขอโทษผมคนที่เองต้องขอโทษคือใครรู้ไหม
สังคมครับ
ผู้ปกครองแล้วก็เหยื่อ
ครับ
เองจะขอโทษผู้ปกครองของเด็กๆที่เองไปทำมาเนี่ยยังไง
ไปกราบขอขมาครับ
เราจะพูดว่าไง
สิ่งที่ผมทำกับลูกกับหลาน ของผู้ปกครอง สิ่งที่ผมทำไป ผมยอมรับผิดผมขอโทษและจะไม่ให้เกิดอีก
จำคำพูดไว้นะ
ครับ
จำคำพูดไว้ดีๆนะบอลนะ
ครับ ผมรับปากผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ ผมให้สัญญากับผู้การตรงนี้เลยครับ